สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องโครงสร้างภายนอกของสัตว์ค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ โดยทั่วไปสัตว์ส่วนใหญ่ก็มีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายกับคน เช่น ตาทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆค่ะ หูทำหน้าที่ฟังเสียงค่ะ จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นค่ะ ปากทำหน้าที่ใช้เปล่งเสียงร้องและกินอาหารค่ะ ขาและเท้าทำหน้าที่เดินวิ่งรองรับน้ำหนักตัวค่ะ ต่อไปเรามาลองตอบคำถามดูสิคะว่าสัตว์ใช้อวัยวะใดในการดมกลิ่นคะ จมูกถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สัตว์ใช้อวัยวะใดเปล่งเสียงร้องและกินอาหารคะ ปากถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สัตว์ใช้อวัยวะใดมองสิ่งต่างๆคะ ตาถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน อย่าลืมอ่านทบทวนและทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ